ບ້ານຂອງເຜົ່າຜູ້ໄท ບ້ານນີ້ຜູ້ສາວງາມเลยพี่น้องเอ้ยบ้านสองเมืองใต้นะบ้านชนเผ่าผู้ไทย อันนี้แม่นวัดป่าโพนงาม สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สุคนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านสองเมืองเตอ หรือว่าบ้านสองเมืองใต้ เมืองหนองบกแขวงคำม่วน บ้านชนเผ่าผู้ไทย ติดกับบ้านเชียงหวางท่า ติดกับบ้านเชียงหวางท่ง แล้วก็ติดกับบ้านกุดจับ เป็นบ้านใหญ่บ้านดังอยู่ในเมืองหนองบกเนาะบ้านสองเมือง ติดกับบ้านสองเมืองเหนือพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย บ้านของเผ่าผู้ไทย บ้านนี้ผู้สาวงามเลยพี่น้องเอ้ยบ้านสองเมืองใต้นะ ถนนเลขที่11เขตบ้านสองเมืองเพิ่นก็ปูยางสำเร็จเรียบร้อย ไปมาสะดวก พักอาลีแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเฮาเลาะเที่ยว เบิ่งวิวสองข้างทาง ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้อง ระยะนี้ก็สิแห้งเหี่ยวจักหน่อย เพราะว่าเป็นฤดูแล้ง ทุ่งไร่ทุ่งนาก็สิมีต่อเฟือง บ่คือฤดูฝนเด้เนาะ ฤดูฝนเลี้ยวไปทางใดก็เขียวงาม บ้านสองเมืองใต้พี่น้องเอ้ย บ้านดังอยู่ในเมืองหนองบก เป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทย แต่ละปีเพิ่นก็สิมีงานบุญบั้งไฟนะพี่น้องเอ้ย บุญบั้งไฟมีฮอดบั้งไฟล้าน ปีนี้ก็มีคือกันเนาะ บั้งไฟล้านหลายบั้ง ไปหาเบิ่งคลิปเก่าของบ่าวสอนได้เนาะบุญบั้งไฟสองเมือง บั้งไฟแสนก็หลาย บั้งไฟน้อยแห่งนับบ่ได้เลย นี่เป็นโรงเรียน มัธยม โรงเรียนสามัญ วิชาชีพเนาะ สองเมือง เป็นโรงเรียนกินนอน โรงเรียนมัธยมวิชาชีพตัวแบบ มิตรภาพลาวเวียดนามเนาะ เป็นโรงเรียนมัธยมแต่ว่า มีสาย วิชาชีพหรือว่าสายอาชีวะ จบมัธยมไปแล้วก็ได้วิชาอาชีพไปนำเนาะจะมีสายกสิกรรม สายเกษตร ตามที่บสอนรู้มาเนี่ย ซ่อมแปลงบ่หรือว่ามีไฟฟ้าก็น่าจะมีเนาะ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเราที่จบม.ปลายไปเนาะ มีวิชาอาชีพติดตัว เพิ่นมาสร้างตั้งอยู่ บ้านสองเมืองใต้พี่น้องเอ้ย เพิ่นรับ นักเรียนทั่วแขวงคำม่วนมาศึกษาเรียนอยู่นี่มีหอพักให้อยู่ฟรี ผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถมาสอบถามทางโรงเรียนเพิ่นได้เนาะ เป็นบ้านสองเมืองเหนือ อันนี้แม่นวัดป่าโพนงาม บ้านสองเมืองเหนือแล้วก็บ้านกุดจับ บ้านกุดจับก็เป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทยนะพี่น้อง บ้านกุดจับกับผู้สาวงามเลย สอนเคยไปเลาะลิ้นหลายเทื่ออยู่ ยอมรับผู้สาวนี่มีแต่คนงามๆสาวผู้ไทยนี่ ผู้ใดก็ขาวไปไล่เป็นตาฮักเป็นตาแพงเนาะ บ้านกุดจับก็เป็นบ้านใหญ่เลยเนาะ มี FC ท่านหนึ่ง เพิ่นบ่เข้าใจ ภาษาลาว เพิ่นสงสัยเกี่ยวกับบ้านนี่แหละบ้านกุดจับนี่แหละ คำว่ากุดแปลว่าหยังเพิ่นว่า บ่แม่นภาษาเวียดบ่เพิ่นว่า อ้าวบ่เข้าใจภาษาลาวกุดก็คือมันขาดมันเหี้ยนหั้นแหล้วกุดเนาะภาษาเป็นภาษาลาวแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ย มือกุดสมมุติว่าเอ้า ก็มือขาด แบบนี้เนาะเพิ่นบ่เข้าใจ คล้ายๆเพิ่นมีอคติอิหยังบางอย่างอะนะ เป็นหยังคือเอาภาษาเวียดนามมาใช้เพิ่นว่าอ้าวมันบ่แม่นภาษาเวียดนามเขาว่ากุดน่ะ เพิ่นสิเข้าใจเขาว่ากุดจีนกุดเวียดที่บ่เนาะ กุดมันเป็นภาษาลาวบ่หรือว่าเป็นภาษาลาวเนาะแต่ว่าความหมายที่บ่าวสอนเข้าใจก็คือว่ามันกุดมันขาดมันเหี้ยน หรือว่าภาษาผู้ไทยอาจจะมีความหมายอื่นอันนี้บ่าวสอนก็บ่แน่ใจเนาะแต่บ่แม่นภาษาเวียดแน่นอน ถ้า FC ท่านใดรู้ประวัติความเป็นมาของบ้านกุดจับก็สามารถคอมเมนต์ได้พี่น้องเอ้ยถัดจากบ้านกุดจับก็สิแม่นบ้านปากเป่งเนาะปากเป่งนี่สิเป็นตัวเป็นเมืองท่าแขกแล้วกุดจับนี่สิมีบึงใหญ่แล้วพี่น้องน้ำบ่เคยแห้งบึงนี่หนองใหญ่เนาะมีน้ำตลอดปีหนองกุดจับพี่น้องเอ้ยปลาทรงสิหลายเบิ่งนี่ขอโทษขออภัยเนาะมื้อนี้บ่าวสอน ว่าบ่คอดปานใดเจ็บคอพี่น้องเอ้ยเป็นคออบิดานอบิดานขึ้นบ่ลงเลยเจ็บคอตอนนี้ก็เลยเว้าบ่คอดจักสิหายาหยังมาปัวมันไปหาหมอก็มีแต่เพิ่นว่าแนะนำให้เกาะออกโอ้ยคันว่าเกาะออกนี่บ่าวสอนนี่ก็อุกใจแล้วแหละเนาะก็เลยมีแต่ยังตัดสินใจบ่ได้เนาะยังทำใจบ่ได้เนาะคันว่าสิไปเกาะออกนี่ก็คันว่ามันจำเป็นแท้ๆก็เกาะออกได้อยู่เนาะแต่บ่าวสอนเป็นนี่มันก็บ่ได้ร้ายแรงพี่น้องเอ้ยมันเป็นมันแดงธรรมดาบ่เคยมีหนองหรือว่ามีอันต่อมขาวๆจักเทื่อเนาะแต่ว่ายามหนาวเนี่ยมันจะเจ็บเทื่อหนึ่งคันฮอดฤดูหนาวนี่เรากินน้ำอุ่นใส่แล้วมันจะเซาหรือว่าอมยาแล้วมันจะเซาหั้นนะก็เลยบ่ทันตัดสินใจไปเกาะออกฮอดบ้านปากเป่งแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านปากเป่งนี่ก็เป็นบ้านใหญ่เนาะอยู่ในเมืองท่าแขกเป็นบ้านที่ตั้งอยู่ระหว่างชายแดนท่าแขกกับหนองบก มีตลาดนัดเด้เนาะตลาดนัดเพิ่นเปิดทุกๆตอนบ่ายวันอังคารแล้วก็ ตอนบ่าย วันศุกร์ตอนบ่ายหาแลงเนาะ มาเลาะมาเที่ยวมาจับจ่ายซื้อขายได้ อาหารหลายชนิดอาหารธรรมชาติก็มีทะเลก็มีเนาะ แล้วก็อยู่บ้านปากเป่งนี่ยังมีด่านประเพณีเลยพี่น้องเอ้ยด่านท้องถิ่น ตามที่บ่สอนฮู้มานี่ก็เพิ่นเปิด อาจจะเป็นตอนเช้าวันอังคารกับตอนเช้าวันศุกร์นี่แหละ ข้ามไปฟังจังหวัดนครพนม เป็นบ้านนาดเนาะ พ่อแม่พี่น้องคนลาวเขาเพิ่นจะเอาอาหารการกินว่าไปวางขายหลายอยู่เนาะแต่ละอาทิตย์ แต่ว่าสอนยังบ่เคยไปจักเทื่อ เพราะว่ามาบ่ทันตื่นบ่ทันมันไกล เบิ่งโอกาสหน้าเนาะ ทางดีแล้วคือสิฮอดไวอยู่คันมาอีหลีก็ อยากข้ามไปอยู่ม่วนได้ไปเลาะตลาดนี่ โดยเฉพาะตลาดขายอาหารธรรมชาตินี่ตลาดนัด ติดแคมทาง ตอนเพิ่นเปิดตลาดนัดใหม่ๆกับบ่าวสอนนี่แหละมาถ่ายคลิปก่อนหมู่หมด มาโปรโมทให้เพิ่น บ้านปากเป่งเป็นบ้านที่ติดแคมป์ของเนาะมันมีโซนในโซนแคมป์ของ อันนี้เป็นโซนแคมป์ทางใหญ่ ถัดจากบ้านปากเป่งก็สิเป็นบ้านท่าแฮ แล้วก็บ้าน ดอนทง ดอนทงนาดินจี้ ตรงใต้ แต่มื้อนี้บ่าวสอนจะบ่ได้ไปทางนั้นเนาะ บ่าวสอนสิลัดไปทางบ้าน นี่แหละทางโนนศิลา ยังบ่แน่ใจว่าสิไปทางนาจำปาบ่ เบิ่งตัวจริงก่อนเนาะ สิไปทางลัด เพิ่นจะเฮ็ดทางใหญ่จากดงใต้ลัดมานาคำเลย มันจะมีทางแวอยู่บ้านปากเป่งนี้ เข้าไป ประมาณ 4-5 กิโลเมตรนี่แหละ ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวสอนพาพี่น้องเราเที่ยว เดินทางสองเมืองมาฮอดปากเป่งเนาะ มาฮอดนี้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงโชคหมานเงินคำร่ำรวย สบายดี